สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกุมลัคนากุมสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ขอประกาศเพิ่มเติมนะครับในรอบที่สามซึ่งจะประกาศไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลานะครับก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะลดค่าครูให้แต่ไม่ใช่วิชา ไพ่นะครับแต่หมายความว่าวิชาโหราศาสตร์ปกติที่เราเคยดูมานี่แหละก็จะ ลดค่าครูให้นะครับเป็นพิเศษในส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะแต่ส่วนไพ่ยังไม่เปิดนะครับยังไม่ได้ ทำนายส่วนตัวเนาะก็ใครสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้นะครับสำหรับวิชาโหราศาสตร์ไทยเนาะโอเค จะเริ่มต้นตั้งแต่วันที่คุณได้ยินเสียงนี้ก็คือการลงคลิปเนาะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพูดง่ายๆว่าถึงวันสิ้นปีนั่นเองเนาะใคร ใครอยากดูก็ แอดไลน์มาได้เลยครับเพราะว่าจะมี พิเศษเนาะประมาณนี้ครับโปรโมชั่นพิเศษโอเคทีนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการงานการเงินความรักใน มกราคมใช่ไหมครับหกหกเนาะแต่ว่าผมจะพูดถึงเรื่องของการงานกับการเงินก่อนนะครับความรักยังไม่ได้พูดในเดือนนี้นะเออไม่ได้พยากรณ์ในเดือนนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นพยากรณ์เดือนหน้าความรักอย่างเดียวเพราะอะไร จะลงเดือนธันวาคมแต่เป็นคำพยากรณ์ของเดือนมกราคมนะครับแต่ความรักจะลงเดือนมกราคมแต่ว่าเป็นของเดือนกุมภาพันธ์พูดง่ายๆว่าจะเป็นวันวาเลนไทน์ในเดือนกุมภาใช่ไหมแต่ผมจะลงในเดือนมกมี ก็นะครับมกราคมอ่านะครับโอเคทีนี้ ก็เลยจะทำเป็นความรักตอนนั้นเอาเนาะแต่ว่าคือถามว่าทำไมไม่ทำการงานกันความรักให้ครบเลยล่ะเหมือนแต่ก่อน ทำไม่ได้เพราะว่ามันที่เคยพูดมาเนี่ยสิบเจ็ดนาทีสิบหกนาทีมันยังความรักยังไม่ได้เลยถ้าเปิดพูดความรักปุ๊บเนี่ยมันต้องประมาณยี่สิบห้านาทีคือพูดง่ายว่ามันเกือบครึ่งชั่วโมงมันนานมากครับดังนั้นเนี่ยผมว่าไม่โอเค มันเหนื่อยตัวผมเหนื่อยแล้วตัวคุณเองอ่ะก็คือตัวผมเหนื่อยไม่เท่าไหร่นะแต่คนดูมันน้อยครับเพราะว่ามันรู้สึกว่าเบื่อใช่ไหมอะไรประมาณนี้เนาะก็เอาประมาณว่าแค่ การงานการเงินก่อนนะครับพอเดือนหน้าก็จะเป็นความรักเนาะประมาณนี้นะครับ โอเคที่เรามาดูนะครับเรื่องของการงานของคนราศีกุมลัคนากุมนะครับของปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดือนมกราคมเนาะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ไพ่ใบแรกอาทิตย์พุธศุกร์ดีมากครับเป็น ไพ่ประจำตัวนะครับอืมต่อไปมาดูใบที่สอง อาทิตย์จันทร์กับราหู ใบที่สาม เป็นใบที่ อาทิตย์กับเสาร์ใบที่สี่นะครับก็คือใบอังคารกับพุธ ใบที่ห้านะครับก็คือใบ อังคารกับเกต ใบที่หกนะครับก็คือ พฤหัสกับ ราหู โอเคเรามาดูกันเลยนะครับเดือนนี้ด้านของการงานไม่ใช่เดือนนี้สิเดือนมกราคมเรื่องของการงานเนาะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะครับดีมากเลยพูดง่ายว่า จะได้ก็ไม่เกินวาสนาจะน้อยก็ไม่เกินกว่าวาสนาของตัวเองก็คืออาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยมันเป็นคู่กลุ่มดาวที่ดีมากเขาเรียกว่าดาวเคราะห์วงใน ดาวเคราะห์วงในหมายถึงอะไร ตั้งแต่โลกนะครับนับตั้งแต่โลกเนี่ยหันเข้าหาอาทิตย์เนี่ยก็จะมีดาวศุกร์ใช่ไหมครับแล้วก็มีดาวพุธแล้วก็มีดาวอาทิตย์ดังนั้นเนี่ยเรียงต่อกันเลยครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดี ในวิชาโหราศาสตร์แต่ถามว่ามันดีดียังไงไอ้เราก็ต้องมาแยกคู่กันก่อนอาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยอาทิตย์พุธหมายถึงการเซ็นสัญญานะครับแปลว่าเดือนนี้การงานของคุณจะมีการเซ็นสัญญากันนะครับพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำแปลว่ามีเสน่ห์ก็หมายความว่ามีเสน่ห์ดึงดูดให้เขามาเซ็นสัญญากับเรา พูดง่ายว่าอาจจะมีผลงานโดดเด่นหรืออาจจะมีอสังหาริมทรัพย์ที่ ประกาศขายหรือบางคนไม่ได้ต้องประกาศก็ได้อยู่อยู่ของมันดีๆนี่แหละแต่ว่าก็มีคนมาถามว่า มีคนมีคนขายที่ตรงนี้ไหมนี่ครับอยากซื้อ ขอไปครับที่อาจจะสวยไงอ่าประมาณนี้ เมื่อกี้กินขนมมาติดคอนิดนึงนะครับอ่ะมันเป็นลักษณะของการที่แบบว่าอ่ะที่มันสวยมากเลยเขาอยากได้อย่างเงี้ยครับก็มีคือพูดง่ายว่าไม่ได้ประกาศขายแต่มีคนสนใจจะซื้ออ่ะก็ประกาศหาอย่างเงี้ยครับก็ได้ด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแต่ต้องเกี่ยวกับเรื่องของการมีเสน่ห์แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการเซ็นสัญญานะครับในเดือนนี้ถือว่าดีมากเรื่องการงานเนาะต่อไปเรามาดูใบอื่นบ้างที่ดีนะครับเอาดีก่อนนะ ไม่มีแล้วครับใบที่ดีไม่มีแล้วนอกนั้นคือใบกลางๆแล้วก็ใบเสียนะครับแต่ไม่เป็นไรใบเราเนี่ยใบดีใบเดียวเนี่ยก็ดีแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวกำหนดไงอ่าประมาณนี้ทีนี้ถามว่า ใบกลางๆล่ะมีอะไรบ้างอาทิตย์กับเสาร์ อาทิตย์กับเสาร์เนี่ยเป็นคู่ธาตุไฟนะครับหมายถึงว่าร้อนแรงร้อนรนอยู่ไม่เป็นที่นะครับอ่าแต่มันก็ดีหมายถึงว่าการงานเนี่ยจะแก้ไขได้จากการวิ่งเต้นจากการอ่า เขาเรียกว่าอยู่ไม่นิ่งอ่ะถ้าอยู่นิ่งๆอ่ะจะไม่ดีนะครับเพราะมันจะเกิดเพศภัยเพราะว่าอาทิตย์กับเสาร์เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นถ้าเราอยู่กับที่ดังนั้นเนี่ย ดาวอาทิตย์คือความใจร้อนดาวเสาร์คือความเครียดดังนั้นเนี่ยก็หมายถึงว่าใจร้อนแล้วก็เกิดความเครียดดังนั้นเนี่ยพยายามเดินทางจะดีที่สุดเป็นตัวแก้นะครับเขาก็บอกมาแบบนี้กันนะครับก็เออก็ก็เขาเรียกว่าอะไรตาม ครูบาอาจารย์บอกแล้วกันเนาะอย่าไปขัดเขาเลยเขาบอกว่าแบบไหนก็แบบนั้นนะครับเขาบอกไว้เลยว่าวิธีการแก้คือวิ่งเต้นนะครับประมาณนี้ต่อไปถามว่ามี อะไรกลางๆอีกไหมมีครับ ดาวอังคารกับดาวเกต อังคารกับเกตหมายถึงการกระทำที่ไม่แน่นอนการกระทำที่อาจจะผิดพลาดได้หรือการกระทำอาจจะไปผิดทางอ่ะเข้าใจไหมครับหมายความว่า คือดาวเกตหมายถึงรบกวนดาวเกตพอให้แสงดาวอังคารอังคารเป็นบาปเคราะห์ครับหมายความว่าการกระทำเราเนี่ยจะค่อนข้างวุ่นวายนะครับจับทิศจับทางไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ครับเลยกลายเป็นว่ามันไม่เสถียรเรื่องของการกระทำหรือเป็นพวกประเภทแบบเลาะๆแหละๆประมาณนี้ครับคือ ไม่ค่อยจริงไม่ค่อยจังกับการไม่ค่อยจริงจังกับการงานสักเท่าไหร่ก็หมายถึงว่าอ่าเราก็ต้องเดินทางไปเรื่อยๆมันถึงจะเข้าดวงใช่ไหมครับหมายถึงหยิบจับอะไรไม่ค่อยจะเป็นที่เป็นทางสักเท่าไหร่แต่มันดีไงมันมันแก้ไงอย่างเงี้ยครับเข้าใจไหมเพราะมันจะมีไพ่ร้ายรอเราอยู่นะครับถามว่าใบเนี้ย ก็ เป็นคู่ศัตรูเล็กไม่ใช่ศัตรูใหญ่นะครับหมายถึงว่าเป็นปคคู่ทำฟันนะครับหมายความว่าใครที่ทำฟันเนี่ย เป็นทันตแพทย์อันนี้ดีนะครับแต่ถ้าใครไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของทันตกรรมเนี่ยไม่ดีนะครับเพราะว่าตัวผมเนี่ยมีดาวคู่เนี่ยอยู่ด้วยในดวงชะตา ซึ่งมันหมายถึงแต่ดาวดีที่ดาวพุธเนี่ยมันสยบได้นะครับหมายถึงได้ตำแหน่งแต่ดาวอังคารไม่มีตำแหน่งนะครับมาอยู่ในเรือนดาวพุธนั่นเองมันเลยทำให้ดาวพุธเนี่ยเด่นกว่าหมายถึงเป็นคนที่คิดก่อนจะลงมือทำเสมอนะครับข้อดีคือการคิดก่อนลงมือทำเป็นคู่คิดคู่การกระทำนี่คือข้อดีครับแต่ถามว่าข้อเสียมีไหมมีครับเพราะมันเป็นคู่เสียอยู่แล้วแต่ว่าข้อเสียหมายถึง ทุกอย่างจำไว้นะครับทุกใบมีดีมีเสียแต่เราแค่ว่าจะทำในด้านดีหรือด้านเสียเท่านั้นเองจะเกิดผลยังไงก็ว่ากันไปที่พูดกับอังคารเนี่ยมีข้อเสียตรงที่ว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มันก็มีข้อเสียด้วยนะตัวผมเนี่ยผมก็จะมีคนที่ประเภทว่าแบบชอบทะเลาะกันกับพี่ อ่านะครับเพราะอังคารแปลว่าพี่น้องนะครับดาวพุธแปลว่าปากปากที่รุนแรงพูดจารุนแรงกับ พี่น้องนะครับแต่ไม่ใช่ตัวผมคนเดียวนะหมายถึงว่า ใครเริ่มก่อนก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามันจะต้องมีการแบบทะเลาะกันแน่นอนอย่างเงี้ยครับผมเคยถามบางคนอยู่นะว่าคือมาปรึกษาดูดวงส่วนตัวนะครับเขาบอกว่าจริงทะเลาะกับพี่น้องอืมนะครับประมาณนี้นะแต่มันไม่จำเป็นว่าต้องเป็นพี่น้องคนอย่างเดียวนะครับมันเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่นงานไงก็นี่คือไพ่งานใช่ไหมครับที่หมายความว่า ระวังเรื่องของการสื่อสารจะทำให้เกิดการ ทะเลาะกันได้อาจจะเกิดนำพาไปสู่การแตกแยกกันได้ในภายหลังแต่ไม่ได้แปลว่ามันจะแตกแยกตอนนี้แต่หมายความว่า ถ้ามันรุนแรงเข้าใจไหมครับถ้าไม่รู้จักสงบ สงบปากสงบคำไม่รู้จักแบบไม่ได้ด่าใครนะแต่หมายความว่าแล้วถ้าเราไม่แบบว่าไม่พูดให้น้อยอ่ะอืม คือพูดจาที่ไม่ควรจะพูดอ่ะมันปัญหาจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้อืมอย่าใช้อารมณ์มาพูดง่าย เพราะไม่งั้นจะทะเลาะกันแน่นอนส่วนใบอีกอีกใบหนึ่งคือกลางๆนะครับก็คือพฤหัสกับเกตขอโทษครับพฤหัสกับราหูนะครับพฤหัสกับราหูหมายความว่า มันมีดีมีเสียข้อดีก็หมายความว่า ดาว ราหูคือธาตุลมใช่ไหมเป่า เป่าลมใส่ อืมเขาเรียกว่าโบราณสถานเนี่ยมันหมายถึงว่าความมั่นคงมีนะแต่ต้องมีจากการเปลี่ยนแปลงนะครับหมายถึงการงานของคุณเนี่ยมั่นคงได้อยู่นะครับแต่ต้องมีการวิ่งเต้นมีการเปลี่ยนแปลงถ้าอยู่กับที่เริ่มสั่นคลอนละครับอ่าเพราะจะมีไพ่เสียอีกใบหนึ่งนะที่จะเป็นตัวกำหนดนะครับดังนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังเอาไว้นะครับก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยควรจะเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ก่อนอันดับแรกพระดาวราหูเป็นธาตุลมจึงหมายความว่าอย่าใช้อารมณ์นะครับต้องเปลี่ยนแปลงความด้านของอารมณ์ให้ได้แล้วทุกอย่างจะสะกดข่ม คือก็จะไม่รุนไม่รุนแรงเรื่องของคำวาจานะครับแล้วก็จะไม่มีการแบบทำอะไรที่ผิดพลาดหรือทำอะไรที่มันไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยครับอ่ามันจะเกิดขึ้นพวกนี้ได้ดังนั้นเนี่ย ตัวเดียวเลยคืออารมณ์นะครับถ้าควบคุมอารมณ์ได้ทุกอย่างจบทุกอย่างดีหมดเพราะไพ่ใบนี้กำลังจะสื่อถึงว่า อาทิตย์จันทร์กับราหูหมายถึงสุริยคราสและจันทคราสพร้อมกันเลยครับหมายถึงว่า อาทิตย์ดับจันทร์จันทร์ ถูก เขาเรียกว่าโลก เงาของโลกอะครับบัง ดวงอาทิตย์ก็กลายเป็นว่ามันก็คือบังกันไปบังกันมากลายเป็นว่ามันก็คือดับทั้งคู่เลยทั้งจันทร์ทั้งอาทิตย์คือมันร้ายคูณสองอะนะครับมันไม่ใช่แค่ว่าจันทคราสหรือสุริยคราสเท่านั้นนะแต่มันหมายถึงทั้งจันทคราสและสุริยคราสเลยดังนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังใบนี้ให้มากหมายความว่าตัวเราเนี่ยอย่าลุ่มหลง อย่ามองอะไรจนแบบ ร้ายคือแบบดีเกินไปหรือร้ายเกินไปเพราะมันจะเกิดภาวะอารมณ์ขึ้นมาพอก่อเกิดภาวะอารมณ์ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยการแสดงออกมามันย่อมผิดพลาดใช่ไหมครับกลายเป็นว่า ถ้าเราลุ่มหลงไปในทางดีเกินไปก็แปลว่าโดนหลอกง่ายแต่ถ้าเราพูดพูดในลักษณะที่ถ้าเป็นทางร้ายบ้างก็หมายความว่าถ้าเป็นทางร้ายแปลว่าเราอ่ะจะทำอะไรผิดพลาดแล้วมันจะพังทลายได้เรื่องของการงานนะครับดังนั้นเนี่ย ขึ้นอยู่อย่างเดียวเลยเพราะมีพระราหูขึ้นถึงสองใบ นะครับหมายถึงว่าอย่าใช้อารมณ์และมีดาวแห่งความรุนแรงเนี่ยขึ้นสองใบคือดาวอังคารนะครับอังคารราหูลมเป็นพิษครับอืมแต่โชคดีที่ไพ่ประจำตัวเราดีอยู่หมายความว่ายังไงซะทุกอย่างก็ยังกลับมาอยู่ภาวะปกติได้คือพูดกันว่ามันไม่สายเกินไปสำหรับคุณนะครับเพราะบางเรื่องเนี่ยมันจะสายเกินไปก็มีนะอย่าลืมว่าบางทีเนี่ยแก้ตัวไปมันก็อืม ไม่มีประโยชน์ละอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าของเรายังแก้ได้ถ้าคุณ ลดภาวะอารมณ์ลงนะครับประมาณนี้คิดก่อนมีดาวพุธอยู่นะครับอ่าพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำอ่ามันมีความสุขได้จากความที่แบบ balance เฉลี่ยอารมณ์ให้ได้นะครับโอเคเรามาดูเรื่องของการเงินบ้างนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกสำหรับคนราศี กุมลัคนากุมนะครับ ไพ่ประจำตัวออกมาคือพระอังคาร พระอังคารเนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียเพราะเป็นดาวบาปเคราะห์แต่เป็นพระจึงหมายถึงไปในทางที่ดีมากกว่านะครับต่อไปใบที่สองก็คือ อาทิตย์จันทร์ศุกร์นะครับก็ดี ต่อไปใบที่สามอาทิตย์จันทร์อังคารก็ดีครับ ถ้าเรื่องการเงินนะดีถ้าเป็นความรักเสียแต่ถ้าการงานกับการเงินดีต่อไปใบที่ สี่นะครับก็คือโห จันทร์กับศุกร์นะครับดีเป็นคู่ ความสุขนะครับต่อไปใบที่ห้า อาทิตย์กับเกตนะครับใบที่หกนะครับใบสุดท้ายคืออะไรเอ่ยการเงิน โอเคพุธกับพฤหัส คือการงานค่อนข้างเสียมาก มากกว่าดีอ่ะเสียมากกว่าดีแต่การเงินดีมากกว่าเสียครับบอกเลยว่ามีใบไพ่ใบเดียวที่ กลางๆค่อนไปในทางเสียหน่อยใบเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นดีแบบดีเวอร์อ่ะบอกเลย แต่ไพ่ใบนี้มันก็ออกกลางๆหน่อยนะเพราะมันเป็นดาวบาปประเคราะห์นะครับแต่หมายความว่า คืออันนี้เล่าก่อนยังไม่ยังไม่พยากรณ์นะครับแต่หมายถึงว่าตัวตนเราจะเป็นในลักษณะนี้ในเดือนมกราคมนะครับการเงินของคุณเนี่ยใช้อารมณ์ไปมากหรือเปล่า หมายความว่า คืออยากได้ฉันก็ต้องได้อะต้องคันเนี่ยในทางธรรมนะครับ เขาจะบอกไว้ว่ามันเป็นอวิชชากับตัณหาคำว่าอวิชชาแปลว่าความ โง่เขลาหรือเป็นลักษณะของการที่หลงอ่ะหลงผิดเนี่ยมันก็เลยความโง่เขลานะครับกับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการก่อเกิดที่จะเป็นทุกข์กันต่อมาอย่างเช่น เราอยากรวยเราก็เลยเข้าทางสีเทาไปเลยอย่างเงี้ยครับมันก็คือการเข้าไปในทางอวิชชานะครับแต่ไม่ได้แปลว่าคืออย่าไป เขาเรียกว่าอย่าไปโฟกัสคำว่าอวิชชาแปลว่าคุณใสนะครับไม่ใช่นะแต่มันหมายถึงว่าอวิชชาคือในทางธรรมอ่ะมันหมายถึง การก่อรูปร่างสร้างตัวขึ้นมาจาก ความไม่รู้จากความที่ไม่ได้ศึกษาไว้ก่อน โลกกำหนดว่าแบบนี้เราก็ไปแบบเนี้ยนะครับ อย่างเช่นเขาบอกว่าอ่ะเป็นธรรมเนียมหักเงินหมายถึงว่าแบบคำว่าธรรมเนียมในที่นี้หมายถึงว่า อ่า มันเป็นลักษณะของการฉ้อโกงครับอ่าถ้าพูดดีๆพูดตรงๆนะเขาเรียกว่าฉ้อโกงแต่เขาบอกว่าเออมันเป็นธรรมเนียมนะอ่ะหักหักไปหักมาแทบจะไม่เหลืออะไรเลยครับอืมนั่นแหละคือหมายความว่ามันหักตั้งแต่ต้นทางจนยันปลายทางอ่ะคุณคิดดูแล้วเงินต้นจะเหลือเท่าไหร่อืมนั่นแหละมันหมายถึงว่ามันเป็นค่านิยมแต่มันเป็นในวงเล็บทางที่ผิดนั่นแหละประมาณนั้นนะครับคืออย่าลุ่มหลงอย่าทำอะไรจนเกินอ่าอย่าอย่าอยากได้ใครมีจนมากเกินไปจนหน้ามืดตามัวเพราะไม่งั้นมันจะเสียนะครับ ไพ่บัญญัติกลางๆคือหมายความว่าข้อดีคือความขยันข้อเสียคือใช้อารมณ์แล้วก็เป็นในทางที่โลภเกินไปนะครับจะทำให้เกิดปัญหาได้เนาะแต่นี่ยังไม่พยากรณ์นะอ่ะต่อไปเรามาพยากรณ์ใบแรกนะครับข้อดีก็คือ ยังไงยังไงเดือนนี้ความสุขมาละเรื่องการเงิน มันหอมหวานหอม อ่า อวนกลิ่นละอองนะครับของความสุขความสมหวังนะครับมันมีอยู่ศุกร์กับ จันทร์เนี่ยมันหมายถึงว่า เป็นดาวที่คู่กันแล้วแบบผมก็มีนะดาวจันทร์กับดาวศุกร์เนี่ยแต่มันอยู่ในเรือนมรณะนะครับหมายความว่ามันก็มี เอ่อมีทุกข์บ้างสุขบ้างคละเคล้ากันไปคือไม่มีความสุขนะทั้งชีวิตเนี่ยไม่มีแต่มันมีแบบสุขๆดิบๆอะครับอืมคล้ายๆกับศุกร์เข้าเสาแทรกนั่นแหละประมาณนั้นเพราะว่าดาวศุกร์มันเล็งเสามันก็เลยเป็นศุกร์เข้าเสาแทรกนะครับประมาณนั้นนะทั้งชีวิตเลยนะครับคือใครที่บอกว่าดวงคุณร้ายอ่ะดวงผมก็ร้ายเหมือนกันนะครับคือซุปเปอร์พินทุบาทอ่ะพูดง่ายๆในทางโหราศาสตร์นะอันนี้จะนอกเรื่องนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องของดวงดาวเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยผมก็จะอิงกันไปอิงกันมานะครับเรื่องของไพ่อิงไปในทางโหราศาสตร์ด้วยนะครับโอเคก็ถือว่าโอเคการเงินยังดีอยู่นะยังโอเคอยู่นะทีนี้ อยากจะบอกว่า คุณต้องใช้พุธกับพฤหัสนะครับพุธกับพฤหัสเนี่ยมันเป็นลวนเลทั้งคู่เลยแต่มันหมายถึงข้อ การมีสติ สติมาปัญญาเกิดนี่คือใบนี้นะครับสติมาปัญญาเกิดนะครับทุกอย่างแก้ได้ด้วยการมีสติดังนั้นเนี่ยการเงินจะดีไม่ดีอยู่ที่สติใบนี้เลยครับอืมแต่มันมีความสุขอยู่นะนะรอเราอยู่แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่หมายความว่ามันจะมีปัญหาเข้ามาหรือเปล่านะครับเพราะบางทีอ่ะมันมีความสุขอยู่แล้วแต่คุณก็อยากได้อีกอยากมีอีกโลภเกินไปมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมาก็ได้ทั้งที่มันก็มีความสุขอยู่แล้วอะมันพอแล้วอะอะไรประมาณนี้ครับอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนนะแต่หมายความว่าใครที่มีแบบค่อนค่อนข้างไปในทางมีตังค์อ่ะมีเงินเก็บเยอะแยะมากมายแล้วแต่เราก็ยังโลภอยากจะได้อีกนั่นแหละครับมันจะก่อเกิดปัญหาทั้งที่ถ้าไม่หาเพิ่มมันก็คือยังมีความสุขต่อไปอีกประมาณนี้ครับอืมให้ระวังให้รู้จักพอเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ยังมีไม่พอก็เออหาต่อไปได้ไม่เป็นไรแต่คนที่มีที่พอแล้วอะระวังมันจะเป็นการหาเหาใส่หัวประมาณนี้ครับไอ้ไม่ได้ด่านะแต่หมายความว่า เอ่อคือแนะนำอะไรประมาณนี้นะครับใบนี้คืออาทิตย์จันทร์กับอังคารเนี่ยมันเป็นดาวคู่ชู้มันเป็นกลุ่มที่คู่ชู้กันคืออาทิตย์กับอังคารเนี่ยนะครับอาทิตย์กับจันทร์เป็นสามีภรรยาอังคารคือชู้นะครับอ่าก็กลายเป็นว่ามันก็พัวพันนัวเนียกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็หมายความว่าการเงินเนี่ยดีนะถ้าถ้าเรื่องการเงินกลับเป็นดีนะครับหมายถึงว่าเราอาจจะมีภาพลักษณ์หน้าตาที่ดูดีเนี่ยมีความสุขเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ดูดีเนี่ยเลยทำให้ มีคนเข้ามาให้เงินแบบง่ายๆนะครับหมายความว่าเดือนนี้คุณจะได้เงินแบบง่ายๆอะไรบางอย่างที่ไม่ต้องเหนื่อยครับอ่าปกติอาทิตย์อังคารมันแตกหักมันทะเลาะกันนะแต่มีดาวจันทร์เข้ามาเกี่ยวข้องพันไว้ทั้งสองกลายเป็นว่าสงบสุขนะครับหมายถึงว่า มันเป็นแบบให้แบบเสน่หาให้แบบลับๆให้แบบไม่เปิดเผยอย่างเงี้ยครับอ่าจะมีเงินประมาณเนี้ยเข้ามาด้วยนะครับสำหรับบางคนที่มีเสน่ห์นะครับโอเคไพ่ไพ่ใบต่อไปคืออาทิตย์จันทร์กับศุกร์ ไพ่ใบนี้ก็ดีนะปกติถ้ามีอาทิตย์กับจันทร์เนี่ยเสียมันการทะเลาะกันเรื่องสมบัติเรื่องเงินนะครับแต่ใบนี้เป็นกลางๆมันจะเป็นในทางที่ดีก็ได้เสียก็ได้นะแต่ดังนั้นเนี่ยผมจะตีไปทางที่ดีก่อนนะครับคือหมายความว่า มีเรื่องหุ้นกันเรื่องการเงินเพื่อได้ผลประโยชน์หมายถึงว่าจะมีการร่วมหุ้นลงทุนกันเพื่อได้ผลประโยชน์นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่มันมีอาทิตย์กับเกตอยู่ด้วยมันหมายความว่า บางทีอ่ะเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอาทิตย์เนี่ยเดินฟ้าผ่าก็หมายความว่า ระวังเรื่องของเครดิตถ้าเป็นการเงินแปลว่าเครดิตระวังเครดิต จะเสียแต่แต่ไพ่มันดีหมดเลย อืมผมก็เลยว่าไม่ได้ว่าตีความว่าไปว่ามันเสียเครดิตนะแต่มันหมายความว่า ให้เราระมัดระวังเรื่องของมันดีอยู่แล้วมันจะเสียอย่างเช่นเราก็มีความสุขอยู่แล้วกับเงินที่มีแต่เราก็กลับโลภมากเพื่อจะไปเอามาอีกแต่มันจะลาภหายนะครับโลภมากมันก็ลาภหายไงประมาณนี้ครับก็นั่นแหละมันจะเกิดไพ่ใบนี้คือเตือนขึ้นมาแต่ไม่ได้ลายนะแต่แค่เตือนว่าถ้าคุณไม่ระวังเนี่ยมันจะเสียหายถึงชื่อเสียงหรือเครดิตเราได้ประมาณนี้นะครับทำอะไรก็พอควรก็รับกันเนาะค่อยค่อยหาใหม่ในจังหวะใหม่นะครับประมาณนี้ โอเคสิบแปดนาทีแล้วมากกว่าเพื่อนแล้วนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ